ดูอีกกรณีหนึ่งนะคะเป็นกรณีที่มีนักท่องเที่ยวพยายามจะก้มลงไปจูบงูแล้วก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะเป็นกรณีที่เกิดขึ้นที่สถานโชว์งูในตำบลฉลองจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ นายสันติป่าหวายท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตนะคะก็ไปตรวจสอบสถานที่โชว์งูซึ่งตั้งอยู่ในซอยป่าหลายตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะหลังจากมีนักท่องเที่ยวชาวจีนถูกงูเหลือมฉกแล้วก็กัดที่ปากและจมูกจนได้รับบาดเจ็บนะคะขณะที่นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวพยายามจะยื่นหน้าเข้าไปจูบงูค่ะนางสาวกฤติพรภูมิกุลชรซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าหลังจากเกิดเหตุบริษัทก็ได้ส่งนักท่องเที่ยวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะในขณะนี้ก็เดินทางกลับไปที่ประเทศจีนแล้วทั้งนี้นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวไม่ได้ติดใจเอาความเพราะรู้ว่าตัวเองก็ผิดที่ก้มลงไปจูบงูโดยที่ไม่ได้แจ้งให้พนักงานทราบก่อนทั้งที่เป็นข้อตกลงนะคะว่าถ้าจะลุกไปถ่ายรูปกับงูจะต้องแจ้งให้พนักงานได้รับทราบซึ่งในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ค่ะทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตก็จะนัดผู้ประกอบการมาร่วมการหามาตรการป้องกันนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวค่ะ
โอ้